ยน
แกก็อยู่ด้วย
ทำเป็นเนียน โอ้โหเอะอะพี่ก๊อฟครับเจอมาบุญครองเปล่า เฮ้ยไปไปเดินเล่นเหรอถ่ายติ๊กเกอร์กัน
แล้วไปดูคอนเสิร์ต เอ็ม บี เค Hall
ถูกต้อง ถูกต้อง
ตู้สติ๊กเกอร์ในยุคแรกถ่ายได้กี่ action มากที่สุดเนาะข้อที่หนึ่งอันนี้แบบว่า basic มากสี่ สี่ซึ่งอันนี้ไม่ใช้แล้วเพราะว่าน้องตอบแล้วเป็นหกใช่ไหมหกเยอะสุดใช่ไหมตอนนี้หรือข้อที่สองเป็น
หก act ค่ะ
แปด
อ่าแปด act ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อคืนดูบอลใช่ไหมล่ะ ดูบอล
อ่าอีกทีนะคะ
ติดบอลเล่น
อ่าห้าสี่สามสอง อ่า choice ที่สองค่ะแปด act ค่ะ
แปด act โอ้โหเมื่อกี้หกก็เยอะแล้วนะ
ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
หรือว่า
ไม่หมดสิบหก act ค่ะ
โอ้โหข้อที่สามคือสิบหก act
ยังนะสิบหก act
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่สุด
ข้อที่สี่คือ
ยี่สิบ act ค่ะโอ้ย
ยี่สิบ act
สมัยก่อนมันเร็วขนาดนั้นเลย speed แบบว่า
ยี่สิบ act มัน speed แต่เมื่อกี้มันทำได้ไหมอะ
เหนื่อยเลยล่ะเหนื่อยเลย
เหนื่อย
จริงต้องดูในสมุดเมื่อกี้ที่เขาอัดมาใช่ปะว่ามันมีกี่รูป
ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองจับไว้
นะเพราะรูปมีอันจิ๋วๆได้
เรามีพนักงานไหมครับพี่ก๊อฟพี่เพชรตอนนี้
มีพนักงานแต่จริงแล้วเครื่องมันอัตโนมัติ
มี ใช่นะเครื่องอัตโนมัตินะ
ใช่
แต่ว่าพอถูกกดปุ๊บมันจะไหลไปตามอัตโนมัติ
คือถ้าเกิดว่าทันรุ่นที่พวกพี่ได้ถ่ายกันเนี่ยข้างๆจะมีพวกรถพยาบาลจอดเลยนะ เขามีให้ออกซิเจนกันด้วย เออไม่ไหวไง
พี่ พี่อยากให้ ลองบ้างว่าสมมติว่าเมื่อกี้ถ่ายแปด act
อ่า
แปด act ไหวไหมอ่ะสมมตินะเราถ่ายรูปกันแล้วเราดูนะ
เอาเลยเออ
อ่ารวมตัวกันรวมตัวกันถ่ายรูปสติ๊กเกอร์ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์นะครับแปด act ก่อนนะ แปด act นะพร้อมอ่ะสมมติกดปุ่มไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี่ต้องมีผมโยนะผมว่านะ
ได้อยู่
ผมถามสั้นเลย
ยังได้อยู่
เนทเป็นบ้าหรือเปล่า เฮ้ยคนอื่นท่าเขาเพิ่มเพิ่ม ไม่อย่างนั้นเลยเหรอเนทเลย
เฮ้ยนี่ดิ
มาเป็นปกติค่ะ
นี่ก็ไม่ห่วงว่าเขาสวยหรือไม่สวยไงถ่ายแบบเต็มเหนียว
จัดจัดเต็มเลย
จัดเต็ม
ไม่เสียแรงที่แม่พี่เชียร์ แม่ผมเชียร์มากเนทเนี่ย
ไม่ตอนเด็ก
เออ
เออ
ที่แท้เธอเป็นอย่างนี้นี่เอง
แปด act นี่ก็โอเคไหวนะ
ไหวอ่ะ
เด็กๆเขาทำดูง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เราทำแล้วเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สิบหก act อะลองสิบหก act ดู
โอ้
ยืนนะยืนหน่อยเดี๋ยวยืนได้ action ได้อ่ายืนยืน
เลยเนี่ย เลยเนี่ยดูท่าไหม
ยืนหน่อยนะครับ
ดูท่าไหม
แบบไม่ทำได้บ้าง
เอ
ต้องไม่ซ้ำอ่ะต้องไม่ซ้ำอ่ะ
อ เนทไม่ต้องกลัวนะเอาแบบตามสะดวกเรา
ที่เนทที่
ขนาบเข้าไปชิดๆโพสกับโพสกับไบได้โพสกับไบได้อ่าโพสได้เลยแตะตัวกันนะพร้อมนะ
เอาเลย เอาเลย
จริงเหรอ ส่วนมากเราเอาน้องก่อนแล้วเดี๋ยวยี่สิบเดี๋ยวยี่สิบโอเค
โหจะยี่สิบ
เอานะครับ เมื่อกี้เราแปดไปแล้วเดี๋ยวเราขอลองสิบหก act ดูนะสิบหก act พร้อมนะครับพร้อมกดปุ่มเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมพร้อมกดปุ่มอ่ะตาไทยสมองหนึ่งสองสาม
เนเนเริ่ม มีใบ มีใบได้ มีใบได้
เอ๊ะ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 นี่มาเดี๋ยวพี่พาไปห้องซ้อมเต้นตรงเนี้ย
ตีก็จะรู้ว่า
อะไรอ่ะ
มันเป็นเออมันมีกลองด้วยเนาะไปตาม
ก็เลยจังหวะ
เออใช่โอ้ดีมากเลยนะ
ยี่สิบได้ไหมขอด้วย
ยี่สิบนะ
ด้วย
เราพี่เพชรกับพี่ก๊อฟด้วยสมมติตู้เดียวตู้เดียวยัดเข้าไป
ครับ
ครับครับตู้
ต้องมีคนยืนหน้า
ไปข้างหน้า
ใช่ใช่ใช่มันต้องมี
ใช่หมดเนี่ย
ตู้มันเล็ก
ตู้มีแค่นี้เองนะถ้าอันนี้คืออะไร
นี่ที่ใส่หัวเพื่อนไง
เอาใส่หัวเพื่อน
ได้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 
พร้อมนะครับ
โอ้เหนื่อยนะเนี่ย
เราเราจะลองดู ยี่สิบ act นะครับ ยี่สิบ act พร้อมพร้อมยังพร้อมยังโอเคนะ
ไม่ถ่ายหรอ
พร้อม
ได้ได้
ประธานกดปุ่มไป
คนลูกสาวสวยสวย มีใบแล้วแม่หวยเลย
ลูกตาเล็กกด โอ้แต่มันสนุกตรงนี้แหละ
มาลองไหมล่ะ
ตอนถ่ายสติ๊กเกอร์นะครับมันสนุกตอนที่เรา